ตาก็ ไปแล้วนะคะทุกคนนะไป
แต่อันนี้มัน
อืม ครบแล้วนะคะตามตามสัญญาเรียบร้อยแล้วนะคะจ้ะ อืมทูบเธอเอาไม้ยังบัว
หนึ่งร้อยรอบแล้วนะคะหนึ่งร้อยรอบแล้ว
ทูบทูบอะไรบัวจ๋า
บอกปู่
ทูบเธออะไรไหมยัง
มา
ทูบอ่ะ
ในไลฟ์ว่าบ่าวมืด มีไว้วิ่งแล้วบ่าวมืดบอกว่า
ตรงไหนคะป้า
อยู่ตรงโดมอ่ะ
จะบวช อันนี้ก็ภาษา
เออมาไหว้ข้างบนนี่แหละไป
ความพอดีนะทักมา
กี่ดอก
เก้าจ้ะลูก
คนละเก้า
เออ
พร้อมจะบวชแล้ว ว่าจะได้วันวันไหนอะไรประมาณนี้นะคะ ป้าก็แจ้งไปว่าพร้อมทั้งใจทั้งกายหรือยัง ก็คุยประมาณนี้นะคะสำหรับ การที่จะบวชนะคะ
พี่บอสไปเอาทูบให้แม่จ๋าหน่อยเร็ว
เดี๋ยวมารอดูกันนะคะทุกคนว่าจะได้เลิกได้ยามวันไหน สำหรับเบานุ
โอ้ อนุโมทนาบุญกับเบานุด้วยนะคะเบานุเออจะบวชแล้วนะคะ พอดีเห็นปรึกษาป้าแล้วเนาะนะคะจะ
เมื่อไหร่ประมาณนี้นะคะ
นะว่าจะเอาวันไหนบวชวันไหนนะคะจ้ะ
ป้าจะมีข้อแม้อยู่นะ
ไปไม่ได้
ถ้าถ้าเบานุบวชเนี่ยจะมีมีข้อแม้อยู่ว่าจะบอกภาษาไว้ลืมบอก
อืมดีค่ะดีค่ะป้า
บวช ถ้าบวชปั๊บเนี่ยเบานุจะต้องไม่ถือโทรศัพท์
อืม
ป้าจะต้องขอไว้ก่อน
อ่ะ
ต้องบอกไว้ว่าเบานุจะต้องไม่พกโทรศัพท์ จนกว่าจะครบ
อืม
วันนะจนกว่าจะครบวัน ให้อยู่วัดให้
อ่ะตอนนี้ก็จะเป็นการไปจุดธูปนะคะ
แบบ แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ต้องติดต่อใครแบบสงบสงบจิตสงบใจไว้นะทุกคน ก็จะมีข้อแม้อยู่อย่างเดียว ถ้าบวช ไม่ต้องพกโทรศัพท์นะทุกคนจนกว่าจะสึกออกมา ต้องสิบห้าวันเป็นขั้นต่ำสิบห้าวัน
อยู่ค่ะนะก็อยากให้ครอบครัวมาช่วยงานปู่ย่านะจ้ะนะปู่หรือย่าเล็กเนาะอ่า อ่าย่าเล็กนะคะ
เมื่อวานนี้ป้าเอาไอ้ไอ้ที่จุดไฟให้ เอฟ ซี เมื่อวานเห็นไหม
ปู่ปาริจิตคำชูให้ลูกอยู่สู้กับปัญหา บนทางก้าวยากแสงสว่างได้ผู้นำพา ให้ลูกก้าวข้ามปัญหา ด้วยแรงศรัทธาจึงมาหา
อ๋อคำใครใหญ่กว่า คำใครใหญ่กว่า
ด้วยบารมี องค์ปู่ปาริจิต พิชิตมุ่งมั่นให้
อันนี้วิ่งเสร็จแล้วนะคะก็มากราบองค์พระปู่ค่ะ ฝากกราบด้วยเด้อน้องแอนจ้าพี่นภา นะเดี๋ยว ถ่ายคลิปเสร็จนะคะเดี๋ยวจะกราบให้นะคะ
ชัยยะชัยยะ ปาริจิตนาคราช มหาลาภังประสิทธิเม
บวงสรวงมาเด้อมาเด้อ
อิริยะเมตไตรโย
บวย
สัตโต
บวงสรวงนะมาเด้องานบวงสรวง เอ้าทำไมยิ้ม ฮะ ไม่ไม่ดูก่อนหรอก ไม่ดูไม่ไม่ให้ดู ไปไหนนี่ เออเออเออ เออเออ เดี๋ยวจะออกไปกดตังค์มาให้ ไปตัดผมมาก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิก เดี๋ยวป้าจะให้ด้วย
หล่อจะเห็นทรงผมหล่อ
อืม
เรียบร้อย
เรียบร้อยนะคะเอฟซี
มาถ่ายถ่ายรูปครอบครัวนะที่วิ่งแล้วน่ะ เราได้ครอบครัวนาย วันนี้มาลานปู หน้าไปให้นี่แหละป่ะ หน้าให้ถึงไหม
เธอลองมองเสีย
เดี๋ยวมันต้อง ไอ้บอสยิ้มรอเลยสิ เออ โอเค
แป๊บหนึ่งเด้อกล้องนี้นะ จะได้เห็นทั้งหมด กล้องบามืดเลย
ตังแง่มอยู่บ้าน
โอเค
อ้ายตังแงกอยู่
อืม
เอาป้าก็ได้กดแต่ถ่ายรูปไม่กดไม่กดคลิป
<laughs> โอ้สวยมาก
อ๋อวันนี้กลับบ้านได้รถกับรถปิดท้ายไปด้วย ถึงบ้านแล้วซิ่งเป็นซิ่งรถไม่เยอะอยู่บ้านเนาะ
กี่เดือนกี่เดือน กี่เดือนนี่
เพื่อพ่อทวงสัญญากี่เดือน
ใช่พังอะกี่เดือน
เอาพังกี่เดือน บอกว่าจะมากี่เดือน
อืมยิ้มยิ้ม
เดี๋ยวปิดเทอมใหญ่บอสก็มาแล้ว
เออปิดเทอมใหญ่ก็มา
เออ
บอกย่าดิบอกย่าดิ
แล้ว เดี๋ยวพาไปเที่ยวทะเลปิดเทอมใหญ่
บอกย่าดิ บอกย่าเล็ก
อืมบอกย่าเล็กบอกย่าเล็ก
จะพา
<chuckles>
จะไปเที่ยวทะเลไง
พาพี่ๆไปเที่ยวด้วยไปเที่ยวเลยปิดเทอมใหญ่
อืม
ต้องมาทำงานนะทีเนี้ย
มาสร้างว่า
ได้ก็ได้ได้รถแล้วไงได้รถแล้ว
งานไม่หนักหรอกวันนี้
อืม
ลงแล้วนะคะ
อาจจะเป็นดาวเรือง
อืม วิวสวยมากเลยนะเพราะว่าเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะคะจ้ะ นี่นะคะโอ้ท้องฟ้าสวยมากเลยวันนี้นะคะสวยจริงๆนะเป็นสีฟ้ารู้สวยมากๆนะ แจ้งข่าวดีนะคะบ่าวนุเตรียมบวชแล้วนะคะ เอฟ ซี นะกำลังดูวันดูฤกษ์นะคะเพราะว่าป้าบอกว่า ป้าพร้อมนะคะนะแต่ว่าต้องมีข้อแม้นะคะนะก็คือไม่ให้บ่าวมืดนำโทรศัพท์ไปด้วยนะคะให้งดการใช้โทรศัพท์นะคะในการที่จะบวชในครั้งนี้ต้องมีข้อแม้ด้วยนะคะจะต้องเอ่อป้าขออย่างเดียวก็ขออย่าให้มีโทรศัพท์นะคะจะก็คือให้หยุดการใช้โทรศัพท์นั่นเองนะคะ ก็อนุโมทนาบุญกับบ่าวมืดนะก็เป็นข่าวดีนะทุกคน นะนะการบวชนะทดแทนพระคุณนะบิดามารดาเนาะนะคะอ่าผู้ที่ให้กำเนิดนะเป็นสิ่งที่ดีนะของชายไทยเรานะคะจะไม่ไปทหารก็บวชนะคะจะนะก็เป็นเรื่องที่ดีงามมากๆเลยนะคะค่ะ คลิปนี้นะเอเดนก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทั่วโลกนะคะมีแต่ความสุขความเจริญนะคะอย่าได้เจ็บอย่าได้จนนะคะก็ขอพรนะให้ทุกคนนั้นสมหวังดังใจปรารถนานะไม่ว่าจะท่านจะจะเอ่อขอพรอะไรนะก็ขอให้สำเร็จนะทุกๆประการนะคะนะไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานนะคะทำธุรกิจนะคะการค้าขายกิจการอะไรต่างๆนะคะขอให้สำเร็จลุล่วงนะคะจะอ่าก็ขอให้ เอฟ ซี ทั่วโลกนะคะเขาเรียกว่าขอพรอะไรก็ขอให้สำเร็จทุกๆประการด้วยเถิดนะคะจะนะอนุโมทนาบุญนะคะ กับบาบรุนะครั้งนี้นะข่าวดีข่าวดีนะเป็นข่าวบุญใหญ่เลยนะคะจะสาธุสาธุเอาเด้อ เอฟ ซี เด้อนะคะสาธุเอานะคะอ่าอิมินาสการเรนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราช มหาลาภังประสิทธิเมนะมะนาโค อริยเมตไตรโยโพธิสโตนะโมพุทธายะ อิมินาสการเรนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราชมหาลาภังประสิทธิเมนะมะนาโคอริยเมตไตรโยโพธิสโตนะโมพุทธายะ อิมินาสการเรนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราชมหาลาภังประสิทธิเมนะมะนาโค อริยเมตไตรโยโพธิสโตนะโมพุทธายะนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ